ได้เมนูลาบเทา ใส่หอย ใส่ปลา บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ ลองซิมเบิ่งเด้อ ใส่จักคำก่อน ใส่หอย ใส่ปลา
อีตาอุดไปเสิร์ฟปุ๋ยทาฝนละหัน ฝนมาแล้วได้ปะไข่ มายังฝนน่ะ มาแล้ว อีตาอุดไปใส่ปุ๋ยทาฝน ก่อนฝน
หอม
พริกอยู่ไหน โอ๊ย บอกให้ตาอุดตัดทิ้งแล้วจะปลูกใหม่
ผักก็มี เจ้ามะเขือ กระเทียม
ไข่
ปลาทู ครึ่งโต
กินเมื่อคืนครึ่งโต ไม่ได้กินหลายปีแล้วเนาะ
แกงเทา ใส่หอย ใส่ปลา กระเทียม เทามันออกแต่น้ำสะอาดเนาะ
น้ำสกปรกก็
เทามันจะขึ้น <coughs> เฉพาะตรงที่น้ำสะอาดสะอาดนะทุกคน
น้ำสกปรกมันบ่ออกแล้ว
น้ำสกปรกมันจะไม่ออก เทาชอบอยู่ในน้ำที่สะอาดน้ำไหล ครับ 10 ปีบ่เคยกิน บ่ได้กิน
มันไม่ค่อยมี ไปสิ
ไปเขามาตามพี่หวาน ขอใบผ้าคืออะไรนะ ผักประชารัฐคืออะไร
อ๋อ เฮ้ย พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย เอามาเทศมานี่
มันจะไปหาแม่มัน
ไปวัดแล้ว
<laughs>
แม่ขี่มอไซค์ไปแล้ว มานี่ก่อน
โอ้ย แซ่บ
ขี่มอไซค์แล้วกระเป๋ามันขนมาแล้ว
แซ่บครับ มันเจ้าเอ้ย <coughs> ฮะ
ไปข้างนอก คนมันมา อีหวานมา เออ อีหวานมา
เออ อีหวานมาดู อีหวานมา
เออ แล้วมา เออ แล้วมา
อีหวานมาหาอีเพชรเด้อ
มาแม่
มา
มาแล้ว ฝนตกแล้วลูก
โอเคทุกคน ฝนมาแล้ว แค่นี้เด้อ ครับ
เออ เออ
เมื่อกี้อันถ่ายคลิปอยู่ไหม ถ่ายคลิปอยู่ไหม
หยุดแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง กูไปเฮ็ดขนมไว้